สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ท้องแก่หรืออายุครรภ์ประมาณ สามสิบหก สัปดาห์แล้ว มีภาวะแทรกซ้อนหรืออาการข้างเคียงที่เกิดขึ้น เช่น มีอาการบวมมากขึ้น มีอาการปัสสาวะบ่อย มีการนอนไม่หลับ มีอาการท้องปั้นบ่อยขึ้น หรือว่ามีอาการอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะคะ อยากคลอดลูกแล้ว เราสามารถขอคุณหมอให้ไปผ่าคลอดได้ไหม ให้ขอคุณหมอให้ไปเร่งคลอดออกได้ไหม อายุครรภ์ยังไม่ถึง สามสิบแปด สัปดาห์ แนะนำว่าไม่ได้นะคะ ถ้าคุณคลอดก่อนอายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ถือว่าคุณคลอดก่อนอายุครรภ์ครบกำหนดคลอดนะคะ คุณหมอจะไม่ให้ผ่าตัดคลอดให้หรือว่าเร่งคลอดให้จากภาวะที่พูดมาดังกล่าวที่ไม่ใช่ภาวะแทรกซ้อนหรือว่าโรคประจำตัวที่รุนแรงกับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่ากับทารกในครรภ์นะคะ คุณหมอไม่ผ่าให้แน่นอน จะผ่าเพราะความรำคาญ ผ่าเพราะความเหนื่อย ผ่าเพราะท้องปั้น ผ่าเพราะเอ่ออยากเห็นหน้าลูกอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นการครบกำหนดคลอดก็คืออายุครรภ์ประมาณ สามสิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ หรืออายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์กว่าๆนะคะ บางครั้งคุณหมอเด็กก็ยอมรับว่าเป็นการครบกำหนดคลอดแล้ว ถ้าทารกในครรภ์คลอดออกมาแล้วน้ำหนักดี ตัวแดงดี แอคทีฟดีนะคะ ก็คือถือว่าครบกำหนดคลอดเนาะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนที่ท้องแก่นะคะ อายุครรภ์ สามสิบห้า สามสิบหก สัปดาห์ก่อน สามสิบเจ็ด สัปดาห์ รู้สึกมีอาการเหล่านี้ อยากคลอดแล้ว อยากให้คุณหมอผ่าคลอดแล้วเนี่ย สามารถทำได้ไหม ไม่ได้นะคะ คุณหมอจะผ่าให้ในกรณีที่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกับคุณแม่และทารกในครรภ์เท่านั้นค่ะ